ขุดหม้อน,นิ่งทุกคนสบายดีเด้อสบายดีตอนสอบเมื้อนี้กาเป็นตอนเสอบวันศุกร์เนาะตาเนาะลูกหนึ่งขาวแล้วกันลูกหนึ่งขาวขาวออนๆเลยแล้วก็เฮ็ดไข่เจียวไข่ในตานี่เรากำลังสิไปโรงเรียนเนาะก่อนสิไปโรงเรีย็นไข่ไปกินข้าวก่อน isas? กินๆหรือกินกินหอยมุกเมริกาขึ้นใส่สุดสีเหลืองวันซุกใส่สุดสีเหลือง เขาเห็ดย่งมืูเนี่ยเ,เห็ดจิจกรรมเจจิกรรมเ,เห็ดยังเนี่ยบอสตัวสุดซีเหลืองปกติใช้สักขาวแล้วกระดุมกระโปรงเหมือนคนว่าใช้ซูชิเหลืองกินหรือกินมินินข้าวบให้ยืนบะขันมาส่าบอสคนอยากกินนะน,น,น,นะเนาะถอดต,ตีนไกแต่ว่าตีนไกหันก็ฉีดถอดบ่ท่านเพราะว่า เผาเห็ดแต่จะขนาดนี้ก็ยังเมียหนึ่งเขาไม่จะเศร้านาทีกระถอดใครไม่จะเศร้านาทีนี่ก็เจ็๊บเจ็๊ยบบางปลายล่ะชอดแปดโมงแล้วเนาะทุกคน,กนเานาะกินข่า,ขาวแล้วเดี๋ยวห้องสิพห้านิตาไปโรงเรียนเนาะกินกินผอดแล้วโทรศัพท์ป้าในป่าบอหมอนฝ้ายยู่รถเห็นเนตาเอาเงินก่อนแป๊บหนึ่งเอาเงินเห้นจาก่อน บายบายบ่หายนะอันเป็นยังบายบายไปเร็ว ตอนนี้ฮะก็ามาหอดเทน,นแล้วเนาะทุกคนฝนกระตกคือกันมาหอดพี่บงพื้นเุกงานเปื้อนตัวนี้จะห้อยไม้เหยียบเนาะเดี๋ยวห่อเสีนาายน้าไม้หนาบานมูนีเด็ดกระบะมีอากาศดีเนาะทุกคนห่อเสีนาายน้าไม้หนาบานแล้วก็สีล,าล้างรถหนาไม้ย,ยู่บอลควินนางเนาะอยู่ซาลาเนาะ เลือเแี้งเลือเแี้นแล้วยันจูยังนโนเลือดแห้งเราจมหิวเขาเลยเรีนเด้ยัางนี้เรียนก็นเลยอยากกินอันนั้นอยากกินมีเพชรเลยทายอิ่มหละเคยกินของหวานกินวุ้นปะเห็ดวุ้นแล้เสร็จน้าบ้านเผือกเห็ดวุ้นเห็ดวุ้นกินเนาะเห็ดวุ้นแบบเก่าลงกพิเศษกลางน้ำกันเนาะโอเคโอเคมีเพชรจะยู่ใส่ มีเพรปรสื่อ,อยูหาต๊ะห้องไปสิ่อันไปสื่อนก่อนอว,ว่านั่นเองมีปนี่โอเคซื้อมาห้เฟอนกินน้ำคทาห้องไปหอดหาสี่เครื่องอวนะ่าน้องกับชยยี้นทยโอเค,อเคน่ตาลงไปสื่อตับให้ให้มาเนยเอเอ้ยังเอ้ยยังเอ้ยัง,ยงสื่อแบบเนาะ เอ okay. อปาซื้อไว้ไว้โอ้ยยังว่าถ้าเปิดพอดีเลยมี่คโอเคใส่ไดยังมีน้ากนแดดอปสองลยก็มีอันนี้สองมีโอเคสีบัวอลยก็น้ำทานกระนั่งชาวกลวยชิเน่ได้นทานชื่อว่าเก่อนานบู๋ได้นนา ไกดงคอสกายรถนัี่อ่ะเฉพเเดนทา้ขยับอมุ่งยนก็เลยกินอตนีหาตสดบุแค่ทำอะไร เลยทุกคนเพราะว่าเราหโอเค <Okay. S 1> อาว <Wow. S 1> ้ายอยู่ใน,นัเดยอนี่จับอยเราต้มอน,นะะเราจะใส่ล้างี้งกครับน้ำสะอาดมากเลยนะคะอย่าบูลี่นะคะอย่าบูลีหมอค้างเดิอมันูบอกมันบเดเปื่อนเด้อ ใช่เพราะว่ามันเป็นเตะแบบนี้ต้องเตะแรงแล้วนะคะอล้วอุยใหญ่ีเลยอันอันเอ้ยเอ้ยอันเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยยยฮยฮย้ยเ้ยเ้เยย มีจ้าขอมีเจ้หฮอฮะมีสามไข่สีมีสามไข่สีมีมียังมีโอเคนเอนมีเชทสยูว่ามีตัวนี้ตัวนี้มะพริตตมันจังเซ่ตัวนี้เด้ตัวนี้เพริตัวนี้มะพริตต์เป่อ่ะฮะตัวนี้เข้านี่ตาลงถ้วยเองเนาะมดนี้เนาะ พิมพ์นี่เป็นเ <c ười> ชฟนาคะลงเชฟหมอค้า,างเล็ <c ười> กเชฟหมอค้างเล็ก <c ười> นี่อนี่มี้พอดีเลยเราล้างมือเลยนะ มสไปเลยใครใค่ที five ่ตไหนนทนคื five. Five ันมันมใสขอใ่ด้านี้สอนค่ะุ้ยเ้นหนึ่ัวนทำไมมันหลตรงนี้ทุงใหญ่กลัวตัวนีเลิกเงี้ยมาก็หิวข่า หนูเข้าแต่ว่าต้องเข้าครัวเองนะคะทุกคนตินไก่จะดีกับไอส์จินไก่กินได้กินโอเคกินตัวนี้และกินถอดตั้งแรกกินถอดคนบเวนมือออมาแบนีนะคะทุกคนเราเสร็จ้นตัวนี้ก่อน จะให้น okay. yeah. ่้อปรุงไม่ล่ใาะใส่มีมีมันมุนเล่นกุ้งมหนมุนน่าหิวแหงเนาะแลวไม่กดฟ้ามอไปแล้วจะสุกแล้ววันอีต่ะใครด้อใครเราจะสุกว้าวเราต้องค่นหมีมาให้บุตนะคะ

เรอไม่ให้มนร้อนค่ะเนื่อปปาสตาตุอขอคุคุณงามค่ะเหี้เหียันนะหดหดหชูกู่บัตสชูกิมบัอึบังอันกับบังชูอ้าวบงชูกินน้ำไหเด้อ้กห้กินทะเลเนาะโอ้พัตเ เยอะถือใจสาตาอุ้ยใส่เบิร์ดอยู่บ่เบิร์ดสิเอ็ดอยู่บ่ที่มันอยู่รวมเบิร์ดโอะเพิร์ดอ่ะควางมันใส่จั๊วะเผ็ดทรงอ่ะคนมันทัวคน เบอกซิมนะเสียอยู่บ่ส่งเสียอยูนอน่บ่เนาะนางตาฝีมือนางตาเยี่ยตาไม่ไมนนะรู้ไม่ซ้อนเลยเป็นอย่าง มันต like ้องเห็ดแบบนี um, s <S like ้ค่ะเห็ดแบบไหนไม่รู้เหมือนกันค่ะอุ้ยขาัดขกกิอเห็ดันน่ออดจะไอเห็ขอกินไก่เห็ดบุญบุญมืออื่นบ้าง

เป็นภาสิาค้ากคนคันถึงจะพนิงซองไข้อเดียวเออขาปนลกันถงห,อ,นนหอ,ออือคนก็มีสีัวเจะนอันหาแหละจานน,นั้นสีมากดูกว่ามันคนสองสีแดงใช่ดมันมันมีเหล็กมันมีเหล็กอนนั้นหรอคนที่พ่จะนสองมันเป็นสีแดงใช่แด็มันเป็นเหล็กหาะเหล็กหาก็มีถัอว่ามี่ิหคมี โอ้ยเสี้ยมินแบบก็น่ะคือขาจะตายนะเห่ยังกระบอเป็นแบบขนาดนีมันจะเสียก่อนอเอะมนี่คนเหี่เหรอตอนน่นนี่สมคุณนะนี่กินแบบจุกๆไข่บึ้ง

mãi khó có lẽ gì đâu có thể thỏ tìm tay mãi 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 con mãi lại mãi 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 กินไลายหรอ